ประวัติลูกหนัง คลิปนี้ขอเสนอ เมสันเมาท์ ความฝันที่ไม่มีอีกแล้ว หากมีข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ เด็กน้อยจากอะคาเดมี่กับความฝันจะเป็นคนต่อไปที่ขึ้นมาสานต่อจากจอห์นเทอร์รี่ เขาเกิดเมื่อวันที่ 10 มกราคม 1999 เติบโตที่เมืองพอร์ตสมัธจนถึงปี 2005 ในวัย 6 ขวบ เมาท์เข้าไปทดสอบฝีเท้ากับทีมเยาวชนของเชลซี และพ่อของเขาเคยเตือนเอาไว้ มีแค่จอห์นเทอร์รี่ที่ได้ขึ้นไปเล่นทีมชุดใหญ่นะไอ้ลูกชาย ท่ามกลางนักเตะสตาร์ดังของเชลซีในยุคนั้น มันยากเหลือเกินครับสำหรับเด็กเยาวชน พ่อพยายามหาทีมใหม่ที่มีโอกาสให้นะ แต่เมาท์ตอบกลับไปอย่างมั่นใจว่าผมจะเป็นรายต่อไป ผมอยากสร้างประวัติศาสตร์กับเชลซี ความฝันของผมคือสโมสรนี้เท่านั้น เขามีเทอร์รี่เป็นแรงบันดาลใจ และใช้ทุกโอกาสเฝ้ามองดูนักเตะคนนั้น ไม่เคยพลาดการซ้อมกับเชลซีเลยสักครั้ง นั่งทำการบ้านระหว่างทางเกือบ 10 กิโล เพื่อมาที่สนามเชลซี ชีวิตของเมาท์หลังจากขึ้นชุดใหญ่ได้ แต่ยังไม่ใช่ดังฝัน เขาถูกยืมตัวไปทั้งในลีกเนเธอร์แลนด์และแชมเปี้ยนชิพ จนถึงปี 2019 สิงห์บลูภายใต้การคุมทีมของโคตรตำนานสโมสร อย่างแฟรงค์แลมพาร์ดที่เคยร่วมงานกันสมัยอยู่ดาร์บี้เคาน์ตี้ มอบความฝันนั้นให้กับเมาท์ 11 สิงหาคม 2019 เดบิวต์นัดแรกในเกมพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และฟอร์มอันน่าประทับใจ แม้ว่าทีมจะแพ้ไปแบบขาดลอยก็ตาม ต่อจากนั้นมันคือเรื่องราวที่โคตรจะสุดยอด เขาเริ่มพิสูจน์ตัวเองในช่วงพรีซีซั่นด้วยฟอร์มอันยอดเยี่ยม เขาแจ้งเกิดเต็มตัว และสถาปนาตัวเองเป็นคนสำคัญในแดนกลางที่ขาดไม่ได้ มันเหมือนฝันที่เป็นจริงเลย ผมอธิบายเป็นความรู้สึกไม่ได้ แต่มันจะอยู่ในใจผมไปอีกนาน นั่นคือคำพูดเขาที่ได้สวมเสื้อเดอะบลูเป็นนักเตะจากอะคาเดมี่คนแรกที่ลงสนามครบ 50 นัดในฤดูกาลเดียวเท่านั้น ความมั่นใจในตัวเองเป็นอย่างมากทำฟอร์มของเขาขึ้นเรื่อยๆ ลูกแอสซิสต์ให้ฮาเวิร์ดยิงประตูนัดชิงในแชมเปี้ยนลีก พาสิงห์บลูคว้าแชมป์ยูฟ่าสมัยที่ 2 ในรอบ 10 ปี ในปี 2021-2022 เป็นปีร่างทองของเมาท์อย่างแท้จริง 11 ประตู 10 แอสซิสต์จากการลงสนามเกือบ 50 นัด แบกทั้งแดนกลาง แบกทั้งการยิงประตู แบกทุกอย่างให้กับทีมในยุคของทูเคิล ปัจจุบันอายุ 24 ปี ลงเล่นกับเชลซี 195 นัด ยิงได้ 33 ประตู 37 แอสซิสต์ 1 แชมเปี้ยนลีก 1 ยูฟ่าซุปเปอร์คัพ 1 ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ และยังเป็นนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสร 2 ปีติดต่อกัน เขาเก่งมากจริงๆ เขาเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุด ถ้าพูดถึงนักเตะเยาวชน ตอนเขาเด็กๆ เขาเก่งกว่าผมในวัยเดียวกันด้วยซ้ำ ทัศนคติและศักยภาพของเขา มันยอดเยี่ยมมากจริงๆ แลมพาร์ดกล่าวถึงเมาท์ไว้แบบนั้น แม้ว่าฟอร์มของเมาท์ปีล่าสุดจะถึงขั้นย่ำแย่ ทั้งเจ็บและเล่นไม่ได้เหมือนเดิม จำนวนนัดการลงเล่นและสถิติส่วนตัวที่ลดลงอย่างน่าใจหาย ทำให้มีนักวิจารณ์บอกว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีนะ แต่ไม่น่าจะเหมาะกับยูไนเต็ดในตอนนี้ แต่ด้วยวัยเพียงแค่ 24 ปี ต้องบอกว่าเทนฮากชอบนักเตะแบบนี้ครับ นักเตะที่มีพลังงานเหลือล้น มี passion กับเกมเสมอ วิ่งได้ทั้งเกมไม่มีหมด คอยไล่ press คู่แข่งตลอดเวลา ไม่มีเดินไม่มีหยุด จังหวะบีบและการทำงานของเขาในสนามมันเอาเรื่องและยากจะมีใครเทียบ เทนฮากหวังจะนำเข้าเมาท์มาเติมในจุดนั้น และอายุใช้งานยังอีกยาวๆครับ ผมรู้ว่าพวกคุณบางคนจะไม่พอใจกับการตัดสินใจของผม แต่มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องกับช่วงเวลานี้สำหรับเส้นทางอาชีพของผม มันไม่ง่ายเลยที่จะออกจากสโมสรที่คุณเติบโตมา แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมอบความท้าทายใหม่ที่น่าตื่นเต้นสำหรับก้าวต่อไปในอาชีพของผม ทุกคนสามารถเห็นได้ว่าสโมสรได้ก้าวไปข้างหน้าอย่างยิ่งใหญ่ ภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮาก ผมมีความทะเยอทะยานอย่างมาก ผมรู้ว่ามันวิเศษขนาดไหนที่ได้คว้าถ้วยรางวัลใหญ่ๆ ผมจะทุ่มเททุกอย่างเพื่อประสบการณ์นั้นที่นี่อีกครั้งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สุดท้ายนี้เมสันเมาท์กับคำพูดที่ว่า ผมจะเป็นคนต่อไปจากจอห์นเทอร์รี่ ผมจะสร้างประวัติศาสตร์กับเชลซี ความฝันของผมคือสโมสรนี้เท่านั้น เหล่าตำนานและแฟนบอลพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าจะกลายเป็นคนสำคัญ เป็นกัปตันทีมเป็นตำนานของสโมสร และเป็นแฟรงค์แลมพาร์ดคนต่อไป แต่วันนี้ภาพเมสันเมาท์ในสีเสื้อสิงโตน้ำเงินคราม มันไม่มีอีกต่อไปแล้วครับ